สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะของช่องTarot Augur นะคะ ก็ เรามาเจอกันนะคะในเรื่องของการทำนายดวง 12 ราศีนะคะของเดือนเมษายน ปี 2564 นะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เป็นของคนราศีมังกร ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ ตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เรามาเจอกันนะคะ ในรูปแบบของการเจอหน้านะคะ พบปะเจอหน้ากันบ้างนะคะ ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนนะคะ เนื่องจากว่า บางทีก็ไม่สะดวกที่จะทำแบบนี้เนาะ <laughs> นะคะ เอาที่ตัวเองไหวอะไรแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ก็มาดูกันค่ะนะคะ ยังไงบ้าง สักครู่หนึ่งนะคะ ก็ระหว่างที่สับไพ่ไปนะคะ ขอขอบคุณนะคะ แฟนๆที่น่ารักมากๆนะคะ ติดตามอ้ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้จะถึง 300,000 Subscribe แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญนะคะ ของขวัญแบบ Big Surprise สำหรับอ้อมากๆนะคะ กับการตั้งใจทำงานเนาะ นะคะ ขอให้ติดตามกันอย่างนี้ไปนานๆเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวมังกร ขออนุญาตหยิบไพ่แทนนะคะ ทั้งหมด 10 ใบ 3 4 นะคะ 5 6 7 8 9 แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใบที่ 10 นะคะ มาดูกันจ้า ยังไง ก็ก่อนจะเข้าสู่การทำนายนะคะ ขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะคะ อาจจะมีแฟนๆแบบว่า ไม่เห็นหน้าไพ่เลย ถ้าเวลาถ่ายแบบนี้ เนื่องจากว่าสถานที่ได้เท่านี้จริงๆนะคะ บางทีมันไม่ค่อยเอื้อความสะดวกเราสักเท่าไหร่นะคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ แต่ว่าในระหว่างที่ทำนายนะคะ ถึงจะไม่ได้เห็นการวางหน้าไพ่ทั้งหมด 10 ใบ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ก็จะหยิบไพ่ขึ้นมาให้ทีละใบอยู่แล้วว่าได้อะไรทำนายไปยังไงอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ ให้เน้นที่ คอนเทนต์นะคะ มาดูกันค่ะ ใบแรก 5 ถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่ 2 King of Cup อ่ะค่ะ King of Chariot หรือ King of Cup นะคะ ไพ่พักค่ะ ไพ่ The Hierophant ขึ้นมา Temperance นะคะ King of Wands นะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าวุ่นใจจังนะคะ มังกรค่ะ ไพ่ The Fool ว้าว Two of Cups นะคะ ตื่นเต้นตามเด้อนะคะ เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ สี่ไม้เท้า คู่ก็มา ความมั่นคงก็มานะคะ ไพ่ The Moon นะคะ The Moon เป็น outcome เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเพิ่มให้อีกนะคะ ในส่วนของ Clarify ขยายความต่อไปอีกซิจะเป็นยังไงนะคะ ชาวมังกร นะคะ เตรียมตัวยิ้มรับบ้างนะข่าวดีกำลังจะมาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยคือคนคนนี้นั่งเอามือกุมขมับนะคะอยู่กับ3ถ้วยที่มันล้มไปมี2ถ้วยอยู่ข้างบนนะคะยังไม่ล้มเลยเพราะนั้นมองว่าคนราศีมังกรนะคะชอบไปนึกถึงกับเรื่องราวที่ผ่านมาเสียอกเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนยังทำใจยอมรับได้ไม่สุดนะคะยังมีความว้าวุ่นใจหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆตอนนี้นะคะความรีบไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วมาดูหน้าไพ่ประกอบนิดนึงนะคะเป็นไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่พระราชาถือถ้วยคิดเรื่องไหลคิดเรื่องงานใจเสียเรื่องงานรู้สึกว่าเหนื่อยล้าไม่มีใครเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจแต่ความเป็นไพ่ King of Cup คือคุณเป็นคนที่มีมุมมองที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนหรือมองว่าอารมณ์ของคุณตอนนี้มันอ่อนไหวง่าย sensitive สุดๆเลยนะคะคิดในเรื่องการเรื่องงานนะคะอยากให้ตัวเองมีความมั่นคงขึ้นมานะคะหรือว่าหลายๆคนลุ้นกับโอกาสทางการงานค่อนข้างมากนะคะพื้นฐานคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งค่ะคุณเป็นคนที่มีอุดมการณ์ของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งแต่พอณปัจจุบันเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะด้วย อาจจะการไม่ได้รับคุณค่าจากคนรอบข้างหรือว่าไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นมันก็เลยทำให้คนราศีมังกรเกิดอาการเฟลขึ้นมานะคะแล้วเป็นไพ่ King of Chalice ขึ้นมาเนี่ยนะคะ พระราชาถือถ้วยนะคะคุณเหมือนคนที่เก็บงำความรู้สึกเอาไว้แต่เก็บสีหน้าไม่ได้นะเก็บความรู้สึกแต่เก็บสีหน้าไม่อยู่นะคะมันก็จะสวนทางกันนิดนึงนะคะคิดมากนะคะเนาะกังวลว่าเหมือนคุณจิตตกไป มากๆในเรื่องการเรื่องงานนะคะหลายๆคนนะคะอยู่ในบรรยากาศแห่งความเหงาแห่งความว้าเหวนะคะอยากได้คนรู้ใจอยากได้คนเข้าใจเราหรือเป็นช่วงเวลาที่อยากมีแฟนมากๆก็ได้นะคะไพ่ขึ้นมาชัดเจนพอสมควรหรืออยากจะเอาตัวเองออกจากบรรยากาศที่มันมีความอึมครึมนะคะ ดูจากเกณฑ์ชะตาของพวกคุณในเมษายนนี้คุณจะเคลียร์ตัวเองด้วยการหันหน้าเข้าสู่ธรรมะหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าของศาสนาของสิ่งอะไรที่มันเป็นปรัชญาในชีวิตต่างๆนะคะจะเป็นสิ่งที่เข้ามาจรรโลงจิตใจของคุณหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนราศีมังกรเริ่มเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้เทคคอร์สอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นรวมถึงในเรื่องของ การออกไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะหลังจากที่ตัวเองเก็บตัวอยู่กับภาวะของความเศร้าความหดหู่หรือขาดความเชื่อมั่นหรือว่ามีปมในใจอะไรบางอย่างค่อนข้างมากมายคุณจะกำจัดความรู้สึกแบบนี้ออกไปแล้วเข้าสู่การไม่แคร์สายตาชาวโลกจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูกันในเรื่องการงานเลยดีกว่านะคะทำนายดวงในเรื่องการงานของคนมังกรนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางมากๆเป็นนักเดินทางนะคะเดินทางบ่อยหรือว่าไม่ค่อยอยู่กับที่การงานของคุณนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะทำงานเป็นเซลล์นักขายนักการตลาดนะคะเพราะมันเป็นด้านเกี่ยวกับการขายการค้าขายขึ้นมานะคะการงานของคุณนะมันครึ่งๆกลางๆนะคะเหมือนจะดีก็ยังดีไม่สุดนะคะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วคุณต้องใช้ความพยายามในการปรับตัวค่อนข้างเยอะหรือว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้าเยอะมากๆเดินทางไปด้วยการมีความหวังว่าตัวเองจะได้งานจะได้ผลงานจะได้โอกาสได้รับความสำเร็จแต่สิ่งที่มันสะท้อนกลับมามันคือความนิ่งนะคะนิ่งมากมันทำให้คุณกระวนกระวายว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มันจะได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วเห็นขึ้นมาอีกนะคะในเรื่องของการงานนะคะหยุดใจเสียหยุด อ่อนไหวทางอารมณ์ได้แล้วนะคะสิ่งที่คุณปรารถนามันเป็นในเรื่องของความมั่นคงสี่ไม้เท้านะคะในเรื่องของความมั่นคงความลงตัวหรือว่าการได้รับการสนับสนุนนะคะ ต่อจากนี้ดวงของคนราศีมังกรในเดือนเมษายนจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการอุปถัมภ์จะมีการตอบรับเป็นในเชิงของผลประโยชน์แล้วทำให้คุณรู้สึกเบารู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่แบบเหมือนโดนดองโดนแช่มานานมากๆนะคะเพราะนั้นดูจากไพ่ขึ้นมานะคะไพ่ The Fool The Fool คือความสบายตัวนะคะหลุดพ้นจากความกังวลนะคะได้รับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทั้งหมดนะคะไปในทางที่ดีพอสมควรนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องการงานอีกนะคะหลายๆคนนะคะ คุณอยากจะหาอะไรบางอย่างมาทำนะคะเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเพราะเป็นไพ่2ถ้วย งานประจำที่คุณทำอยู่ไพ่ใบนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญเป็นลักษณะของความมั่นคงงานประจำงานในระบบนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดีแหละดีระดับหนึ่งแต่มันยังไม่สุดในความต้องการของคุณนะคะคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นให้กับคนราศีมังกรมาผลักดันว่าคุณจะต้องมีงานของตัวเองคุณจะต้องมีธุรกิจ ของตัวเองขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะคะไพ่2ถ้วยอาจจะเกี่ยวกับคู่รักมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ2ถ้วยหมายถึง โอกาสทางการงานที่2ขึ้นมานะคะนอกเหนือจากงานประจำคุณอาจจะมีธุรกิจขึ้นมานะคะเป็นลักษณะของการให้คำแนะนำนะคะการเขียนหนังสือการเขียนนิยายหรือว่าการไปสอนนะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นฟรีแลนซ์อิสระสอนออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งงานด้านการให้การช่วยเหลือผู้คนให้ความรู้เหนือในเชิงของ ปรัชญาในชีวิตในเชิงจิตวิทยาต่างๆนะคะจะทำเงินให้คุณได้ค่อนข้างมากเพราะเป็นไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วยเกี่ยวข้องกับความเป็นออนไลน์สิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้งานใหม่ๆที่คุณอยากจะได้คุณจะได้รับแบบในสิ่งที่คุณต้องการแต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับคนมังกรตอนนี้คือใจที่มันว้าวุ่นกระวนกระวายไม่มีสมาธิเลยค่ะช่วงนี้นะคะพักบ้างออกไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างหรือว่า แนวทางคือปรึกษาคนที่สามารถให้คำแนะนำคนที่สามารถชี้ทางสว่างให้กับคุณได้ เพราะนั้นคนคนนี้จะช่วยคุณได้จริงๆนะคะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมาเป็นแรง support ให้คนราศีมังกรนะคะ หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่อึมครึมไม่มีสมาธิ พอคุณหลุดพ้นได้นะคะ ไอเดียต่างๆก็มานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานดีๆ มันก็จะเกิดขึ้นตามมาตามเป็น step นะคะพอดูจากไพ่ขึ้นมานะคะ ถือว่าเริ่มไปในทางที่ดีมากๆแล้วนะคะ ต้นร้ายปลายดีค่ะ หลุดพ้นจากความกังวลและได้ข่าวดีในเรื่องการงานที่ แบบมีความสุขสุดๆด้วยนะคะ ส่วนหลายๆท่านนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจน ไพ่ Temperance หมายถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้าย การเอาตัวเองออกมาจากสิ่งเดิมๆเก่าๆนะคะ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนงาน เพราะอยู่ที่นี่นะคะ เหมือนจะดี แต่ความเป็นจริงลึกๆในใจของคุณ คุณยังไม่ภูมิใจ คุณยังไม่พอใจ คุณทำได้ แต่มันยังไม่ถึงแก่นแท้ตามความต้องการของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มเข้าสู่การเป็นนายตัวเอง ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น เพื่อให้มีคนเห็นตัวตนของคุณและยอมรับในความสามารถ ซึ่งแนวโน้มนะคะจะประสบความสำเร็จมากนะคะ มีอุปสรรคนิดนึงในตรงนี้อย่าผัดวันประกันพรุ่ง คิดแล้วต้องทำ เพราะบางครั้งคุณขาดความเชื่อมั่น จะต้องมีคนมากระตุ้นคุณมาผลักดันคุณ คุณถึงจะมีแรงบันดาลใจที่จะทำ แล้วแรงบันดาลใจของคุณมาหรือยังนะคะ มาแล้วนะคะ King of Wands ขึ้นมา เป็นคนที่มีไฟในตัวเองมากๆ คนคนนี้โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของโซเชียลนะคะ ออนไลน์ หรือคุณอาจจะไปเปิดเจอคอนเทนต์อะไรบางอย่างและกระตุ้นทำให้คุณมีแรงบันดาลใจขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นสื่อออนไลน์ไปอ่านหนังสือบางเรื่องที่เหมือนชี้แนะแนวทางให้ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะมาในบทบาทของความเป็นคู่รักนะคะ ความเป็นสองถ้วยนะคะ คู่รักคู่อุปถัมภ์หรือ partner หุ้นส่วนต่างๆ ที่จะมาเป็นคนที่ผลักดันให้คุณออกมาจากหลุมดำแห่งความคิด กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องรอวันเวลาแล้วนะคะ เพราะนั้นในเรื่องงานถือว่าดีมากนะคะกำลังไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้ลดความกังวลใจออกไปให้หมดนะคะ ส่วนในเรื่องของ ดวงการเงินนะคะของคนราศีมังกรนะคะ ดวงการเงิน work ไหมนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากมาย ส่วนใหญ่จะเสียเงินกับการไปเรียนรู้ take course อะไรต่างๆ เสียเป็นก้อนใหญ่ไปเลยจ้านะคะ หรือว่าการปรับปรุงดูแลตัวเองมากขึ้น หรือรวมไปถึงความเป็นสี่ไม้เท้าคือเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ รายได้หามาได้ก็ทุ่มเทให้ครอบครัว เสียสละให้กับผู้อื่น นึกถึงแต่คนอื่น จนลืมนึกถึงตัวเองนะคะ ในเรื่องการเงินก็จะมีการเปย์ตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยการไปท่องเที่ยว ด้วยการกล้าทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันต้องใช้เงินด้วยนะคะ การเงินของคุณนะคะ จะดีขึ้นมาไหม มีเกณฑ์ว่าจะได้รับนะคะ ทั้งจากธุรกิจส่วนตัวงานเสริม งานประจำ รวมไปถึงในเรื่องของถ้าใครเป็นหนี้คุณเขาก็จะหาเงินมาคืนคุณได้นะคะ หลังจากที่ คุณแบบเหมือนรอมานานมากๆนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะด้วยอสังหาการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายคอนโดนะคะ หรือว่าเสียเงินกับการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทบ้านอะไรพวกนี้คุณจะเสียไปในเดือนเมษายนนะคะ แต่เป็นการเสียที่มันมีประโยชน์ไม่ต้องเสียดายในส่วนนี้เนาะ นะคะ แล้วการเงินของคุณจะมีโชคมีโอกาสอะไรเข้ามาอีกไหมคะ ของคนราศีมังกรถ้าคุณขยันทำบุญเรื่อยๆนะคะไพ่ The Hierophant เกี่ยวกับการทำบุญเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้โชคเข้ามานะคะ โชคแบบฟลุกๆเข้ามา อาจจะเป็นโชคทางการงาน หรือว่าโชคจากการเสี่ยงทายก็ได้เช่นเดียวกันไพ่1เหรียญ1เหรียญมั่นหมายถึงว่าโอกาสทางการเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจค้าขายจากการเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ เอาตัวเองออกจากหลุมดำแห่งความคิดให้ได้นะคะ เพราะว่าโอกาสแห่งความมั่งคั่งรอชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะคะ10เหรียญนะคะ โอกาสอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นยอดขายคุณประสบ ผลสำเร็จหรือว่าการค้าขายของคุณเนี่ยมันบรรลุเป้าหมายมากๆนะคะ10เหรียญคือเงินก้อนใหญ่มาก แต่คุณจะต้อง active ตัวเอง จะต้องมีการโปรโมทสินค้า จะต้องทำอะไรใหม่ๆที่ให้คนได้เห็นในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นเงินถึงจะไหลมาเทมานะคะ เพราะนั้นความมั่งคั่งร่ำรวยก็เป็นของคนราศีมังกรได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึง เพราะด้วยความคิดของคุณคือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัดตรงนี้ออกไปได้นะคะ ให้ enjoy กับสิ่งที่ทำแล้วการเงินเนี่ยมันจะเข้ามาอย่างไม่มี limit เลยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาคุ้มครองอยู่ บางคนนะคะ อาจจะไปขอพรในเรื่องของยอดขายไปบนบานศาลกล่าวก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ เกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งดีๆมาแล้วนะคะมังกรนะ ยกเว้นแต่อารมณ์ของคุณเนี่ยมันขุ่นๆมัวๆอยู่ตลอดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของดวงความรักบ้างนะคะ ยิ้มรับได้เลยค่ะนะคะ ชาวมังกรอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆสำหรับคนโสดนะ หรืออาจจะอกหักเสียใจมานานอยู่กับตัวเองมานานมากๆ แต่จิตใจของคุณนะคะยังไปนึกถึงกับสิ่งเดิมๆที่มันเคยจากเราไปแล้วแต่ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขปรับปรุงได้นะคะ เรามัวแต่ไปนึกถึงภาพแห่งความทรงจำพวกนั้น และมันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดมากๆนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่รั้งคุณเอาไว้ ในห้วงอารมณ์ความคิดของคุณมังกรนะคะ สี่ไม้เท้า อยากได้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแบบเป็นหลักเป็นฐานให้เรา พร้อมจะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าคู่ชีวิตที่คุยกับเรารู้เรื่องจริงๆนะคะ ภาวะตอนนี้คนโสดอยู่ในอารมณ์ของคนเหงา นะคะ เหงามากๆนะคะ เหงาแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจในความเหน็ดเหนื่อยของคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะวิงวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความเป็นไพ่พระขึ้นมานะคะ คาดหวังถึงการจะได้ถูกจัดสรรเนื้อคู่ที่ดีมาให้ แล้วเห็นขึ้นมาอีกนะคะ มีเกณฑ์เจอด้วยแหละนะคะของคนราศีมังกรความเป็นเนื้อคู่เนื้อคู่บุญบารมีคู่อุปถัมภ์คู่ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กับคนราศีมังกรมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นดูจากหน้าไพ่ขึ้นมานะคะ Temperance นะคะเจอกันเนี่ยอาจจะเคยเจอกันมาก่อนนะคะคุยกันสื่อสารทางการงานนะคะเพราะเป็นไพ่ King of Wands ขึ้นมาคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องการงานมากๆนะคะมีความเป็นอินดี้ด้วยนะคะไพ่ The Fool คือเด็กกว่าแต่ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวปิดเสียงให้นิดนึงเนาะมันรบกวนนะคะคือค่อนข้างจะเด็กกว่านะคะแล้วก็ มีแต่เป็นเด็กที่มีความคิดความอ่านดีนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงนะคะหรือว่าเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมก็ได้มีทั้งความอินดี้และความอนุรักษ์นิยมผสมผสานกันคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อย แยแสอะไรใครมากเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอยากทำอะไรก็ทำสนุกกับสิ่งที่ทำมากๆนะคะอาจจะเป็นคนที่รักอิสระในชีวิตสุดๆนะคะเขาเคยผ่านความบอบช้ำในชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะชีวิตของเขารายล้อมด้วยคนที่มีตำแหน่งด้วยคนที่ดีดีมากๆเข้ามาในชีวิตแต่ไม่เคยประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักเลยนะคะการได้มาเจอกันของทั้งสองคนมันเป็นความรู้สึกดีเป็นความรู้สึกที่เหมือนคนใจตรงกันคิดอะไรเหมือนกันพูดไปทางเดียวกันมีความเชื่อไปทางเดียวกันนะคะเขาเรียกว่าศีลเสมอกันแบบนี้คู่ คนที่มีบารมีเท่ากันศีลเสมอกันและ ถูกเชื่อมโยงเข้ามาด้วยความศรัทธาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะคะคุณได้เจอคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน ความรักความสัมพันธ์ที่ มันเริ่มก่อร่างสร้างตัวจากความรู้สึกดีการเกื้อกูลการช่วยเหลือนะคะขอดูเพิ่มเติมให้นะคะแล้วความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อนะคะ คุณค่อนข้างเอาตัวเองไปผูกมัดในสิ่งเดิมๆเก่าๆมากนะคะกับเรื่องราวในอดีตนะคะได้เวลาที่คุณจะเคลียร์หัวใจตัวเองทำความสะอาดหัวใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเปิดรับพลังงานใหม่ๆคนใหม่ๆที่กำลังจะมาอยู่ตรงหน้าของคุณแล้วนะคะเพราะคนคนนี้จะมักจะเอาข่าวดีในเรื่องการงานมาให้กับคุณนะคะเป็นคนที่มาผลักดันให้กับคุณได้นะคะได้เวลาที่จะเคลียร์ตัวเองออกจากพันธนาการแห่งความทุกข์ความเศร้านะคะ10ดาบขอโทษค่ะไพ่8ดาบคิดไปเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จเพราะมันผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ซะเนาะหลายๆอย่างกำลังเข้ามาในชีวิตของคนราศีมังกรแล้วนะคะในส่วนของความรักนะคะคนโสดนะคะพวกคุณจะได้ enjoy กับ คนที่เข้ามานะคะเป็นลักษณะของการไปออกเดทชวนกันทำบุญมากขึ้นนะคะออกนอกสถานที่เที่ยวการทำบุญหรือว่าการท่องเที่ยวพักผ่อนในเชิงของธรรมชาติหรือว่าเป็นลักษณะของการเชิงการกุศล charity กิจกรรมอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนคนนี้เป็นคนสายบุญนะคะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำที่เก่งมากๆการได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ย่อมเป็นการเอาพลังงานที่ดีมาให้กับคนมังกรได้ค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณน้อมรับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วนความรักของคนที่มองมองคุยๆดูๆกันอยู่เอารู้สึกว่า ตัวคุณนะคะ ทำไมยังเคลียร์หัวใจตัวเองไม่ได้นะคะคุยกับใครสักคนหนึ่งซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณถูกใจคุณคลิกกับเขามากๆแบบเหมือนคุณรอเวลาให้ตัวเองเนี่ยปลดล็อกอะไรในบางเรื่องแล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะสำหรับที่คุยกันมานานนะคะคุยจนชั่งใจจนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆเขาเป็นคนที่จริตไปทางเดียวกันจริงๆคุณค่อนข้างระมัดระวังตัวกับคนคนนี้มากเพราะว่าคุณเคยผ่านการเสียใจกับความรักมาหรือเขาคนนั้นนะคะเคยผ่านการเสียใจกับความรักมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเจอคนที่ถูกใจในครั้งนี้คุณจะค่อยๆทนุถนอมคุณจะค่อยๆรักษาเขาเอาไว้ในชีวิตก็เลยไม่ค่อยรีบกับการที่จะมีคอมมิตเมนต์ในระหว่างการความสัมพันธ์มันก็เลยไปได้เรื่อยๆแต่มีความรู้สึกที่ห่วงใยนะคะการที่คุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งนะเป็นลักษณะของการจีบการคุยเพื่อดูใจเนี่ยนะคะดูให้ลึกซึ้งถ่องแท้ให้เข้าถึงตัวตนของคนคนนั้นนะคะแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ สุดท้ายมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะคะเนาะก็จะมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันด้วยนะคะแต่ข้อสำคัญคือสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในทุกๆเรื่องก่อนที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนั่นคือความเว่นเว้อความว้าวุ่นใจความไม่มีสมาธิเพราะนั้นถ้าคุณกำจัดอารมณ์พวกนี้ได้สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะด้วยอารมณ์ที่มัน ไม่ชัดเจนนะคะขอเป็นกำลังใจให้เนาะส่วนในแง่ของความรักของคนที่มีคู่ค่ะคนที่มีคู่นะคะมันเป็นความรักที่ ทำไมเหนื่อยมากๆเหนื่อยใจนะคะเป็นความรู้สึกที่อยากจะหลุดพ้นออกจากความรักแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่อยู่ด้วยกันมาแล้วมันเป็นความผูกพันมันเป็นความรู้สึกห่วงใยแต่ไม่ได้รักนะมันเป็นความรักที่แบบเหมือนมีครอบครัวมีผลประโยชน์อะไรอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะคุณอยากจะเคลียร์ตัวเองอยากจะออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วอยู่กับตัวเองมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะในแง่ของความรักนะคะคุณอาจจะอยากจบแต่คนคนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะจบกับคุณเขาพยายามจะตามสืบตามส่องเรื่องราวในชีวิตของคนราศีมังกรค่อนข้างมากซึ่งในเรื่องนี้ต้องใช้เวลาค่ะมันยังขุ่นมัวนะคะแฟนเก่าคู่รักเก่าหรือคนที่คบอยู่เนี่ยแหละค่ะ ที่ห่างกันไปนะคะยังติดตามยังดูคุณอยู่หรือว่าอารมณ์ของคนราศีมังกรยังเป็นความรู้สึกที่หวาดระแวงอยู่กับ คู่รักนะคะคุณอยากจะเป็นอิสระอยากจะหลุดพ้นนะคะ แล้วถามว่าเป็นยังไงนะคะอารมณ์เหมือน คนเรานะถ้ามันไม่ใช่ถ้า บารมีไม่ถึงกันศีลไม่เสมอกันนะคะรักกันให้ตายยังไงก็ต้องถูกผลักออกมาความรักมันย่อมถึงทางตันเพราะว่าเข้าไม่ถึงกันและกันหรือว่ารู้สึกว่าเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยคนคนนี้น่าจะมีอะไรปิดบังเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตหรือว่าอาจจะเป็นราศีมังกรก็ได้ที่ คุณยังปิดบังตัวเองอยู่คุณยังเคลียร์ตัวเองจากอดีตไม่ได้นะคะเพราะนั้นในความรักเนี่ยไพ่ The Fool มาอีกแล้วนะคะได้เวลาที่จะเคลียร์แล้วเคลียร์ตัวเองออกซะนะคะถ้าอยู่ในความสัมพันธ์กับคู่รักที่ อยู่แล้วรู้สึกอึดอัดอยู่แล้วไม่เป็นตัวของตัวเองจงก้าวขาออกมาแล้วมีอิสระกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะคุณจะไปในทางที่ควรจะเป็นเนาะนะคะเพราะว่าอยู่แล้วก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกเหงานะคะรู้สึกมันนิ่งเกินไปนะคะไม่มีชีวิตชีวาอะไรเลยเพราะนั้นได้เวลาที่ความสัมพันธ์จะถึงการเคลียร์นะคะเคลียร์ความขมุกขมัวในใจเคลียร์ความไม่ชัดเจนแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบ ที่สบายใจมีชีวิตชีวานะคะพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของคนราศีมังกรนะคะภาพรวมนะคะหวังว่าตรงนี้จะเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณได้นะคะในช่วงเวลาที่คุณอาจจะแบบ ว้าเหว่ว้าวุ่นจิตใจมากๆเนาะนะคะก่อนจะไปนะคะขออนุญาตนะคะมีเรื่องด้วยกันทั้งหมด2เรื่องนะคะเรื่องแรกประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเปิดสอนดูดวงไพ่ทาโร่รุ่นที่7นะคะเปิดรับจำนวนจำกัดนะคะสอนในวันที่ 24-25 เมษายนนะคะตรงกับเสาร์อาทิตย์เรียนกันทั้งหมด2วันเต็มถ้าใครสนใจนะคะรีบสมัครนะคะเดี๋ยวเต็มก่อนนะคะเพราะรุ่นนี้คือจำกัดจริงๆนะคะจะมีการเว้นระยะห่างนะคะเพื่อรักษา ในมาตรการของโควิด -19 ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวตรงนี้เนาะนะคะสนใจรีบติดต่อจองที่นั่งก่อนได้นะคะเดี๋ยวงั้นไม่ทันนะนานๆอ้อกว่าจะเปิดนะคะส่วนเรื่องที่2นะคะตอนนี้นะคะนอกจากจะดูดวงแล้วนะคะทุกเรื่องจริงๆนะคะ ผันตัวมาเป็นแม่ค้าด้วยนะคะมีในเรื่องของครีมกันแดดนะคะเป็น จริงๆมีเพียงแค่ล็อตเดียวนะคะที่เข้ามา เป็นของ Mark One นะคะ PCO นะคะ30 กรัมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ซึ่งโปรโมชั่นก็คือ3หลอดนะคะ 1,000 บาทนะคะจะมีฟรีค่าส่งให้ด้วยนะคะเหมือนกำไรทิปมากขายของนะคะไม่รู้เอากำไรไว้ไหนอะกำไรทิปสุดๆนะคะเพราะนั้น ตัวนี้เป็นตัวที่อ้อใช้อยู่แล้วกันแดดเนื้อมูสนะคะเป็นคล้ายๆแบบเป็นเบสรองพื้นก็ได้นะคะวันนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่ก็ใช้เหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างโอเคพอสมควรเป็นกันแดดหน้าเนียนค่ะนะคะ เอาอยู่พอสมควรตัวนี้นะคะถ้าหลอดเดียวนะคะ390 บาทแต่ถ้าเป็นคู่กับโฟมล้างหน้าตัวนี้ก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะใช้เองขายเองนะคะ80 กรัมนะคะ คู่กันอยู่ที่750 บาทนะคะแฟนๆคนไหนสนใจกันแดดหน้าเนียนนะคะในช่วงหน้าร้อนนะคะติดต่อสอบถามนะคะแล้วก็ สั่งซื้อได้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะจะ เรียนดูดวงก็ใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็ลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะหวังว่า เราจะได้เจอกันในคลาสของการเรียนดูดวงและตัวนี้นะคะอย่าพลาดนะคะหมดแล้วหมดเลยมันมีล็อตสุดท้ายนะคะไม่กี่ร้อยหลอดเองนะคะรับมานะคะเพราะว่าอ้อก็ใช้เองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนราศีมังกรนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ของ การทำนายดวงความรักนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ